อืมเอาไง
ก็ถ่ายที่เนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่นี่แล้วแล้วก็ถ่ายรวมถ่ายรวมอะไรเงี้ย
ฝากวางเฟรมได้เลยนะครับผมผมพร้อมแล้วฮะครับพี่
อืมอืม อย่างนั้นอยู่
เอา
อยู่นะ
ให้ผมทำทำท่าไหมฮะทำท่า
พูดทำไมอยู่อย่างนั้นแหละดีแล้ว
ให้ผมทำท่ายิ้มไหมฮะ
อยู่จะ ไม่ต้องพูดไง
เขาบอกไม่ต้องพูด
เออ อยู่งี้เลยอ่ะเอางี้อ่ะงั้นอ่ะ
อุ้ยดูถ่ายผ่านสัง
มีโฟกาวด้วย
ตีดไปเปล่า เอาแล้ว พ่อกับแม่
อืม ดีแล้วดีแล้ว อย่าขยับเลยดีแล้ว โอเค
เอาแล้ว
เออ งี้เลยเอางี้เลย งี้ดีแล้ว โอเค
คุณไม่เก็บแฟลชไปถ่ายที่อื่นมาเลยค่ะ
ไม่ผมมีลายม้วนผมมีลายม้วน
ฉันนะฉันฉันนะฉัน
โอเคโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผม
ขอให้ดูผ่องหน่อยลูกสาวผม
ได้ได้ได้เพราะเดี๋ยวแสงเดี๋ยวแสงมันลงตรงนี้อยู่แล้วเดี๋ยวแสงมันลงนี้แล้วเดี๋ยวผมใช้แสงธรรมชาติเลย
เฮ้ย
คุณซูมเลยค่ะ
เล่นหน้าหน่อยเล่นหน้า
เน้นหน้าเลยฮะน่ะกำลังเน้นหน้านะบาง ผมไม่ผิดนะคุณ ผมไม่ผิดนะ ผมอยู่เฉยๆเลยนะ
อย่าลืมถ่ายรวมด้วยนะฮะ
ได้ฮะ โอเคโอเคฮะ
เอาแล้วเจ้าบ่าว
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวได้ดูไปอ่านๆหน่อย
ขอขอถ่ายรวมได้ไหม
ถ่ายรวมอ่ะ
ครอบครัว
ได้ละหนึ่งสองสาม ได้ละได้ละ
ไปขอดูรูปได้ไหมฮะ
อะไรนะ เฮ้ยน้องนี่อะไรนี่เจ้าสาวมึงถ่ายมาเสี้ยวเดียวแล้วเจ้าบ่าวหายไปไหนอะ
มันเป็นงานผมไง
อันนี้รูปคู่ ไอ้เวนนี่คนไม่ใช่กระสือ มึงถ่ายมาแค่นี้เหรอ
ก็งานผมมันเป็นแบบนี้ feel มันเป็นแบบนี้
โอ้โหนี่เบลอร์ไปหมดเลย
เอาอันนี้ผมถ่ายเขาผมบอกมีเลนส์ super blur ไงผมใช้อ่ะ
ซูเปอร์เบอร์
คนอื่นเขาใช้เบอร์หลังแต่ว่าชัดหน้า
แล้วเนี่ย
เบอร์หลังเบอร์หน้าเลย
นี่ ใครโอ้โหไปเน้นหน้ามึง
เอ้าอันนี้ภาพผมเก็บเอาไว้ไง story ผมไม่เกี่ยว
ที่ถ่ายไปแชะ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 มีเจ็ดแปดลูก
เอ้างานผมไงแล้วผมกินข้าวได้ยังไง
กินข้าวไอ้สัตว์กินตีนไหมไอ้เหี้ย
เอ้า อะไรของคุณ
ฮะ
ไอ้คุณนักเลงนะเนี่ย
ไอ้สัตว์จ้างมาขนาดนี้มึงถ่ายแค่นี้จะกินข้าวงานกูเหรอ